แม้แต่ในเกม เรื่องเงินทองก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการรีเซ็ตร้านค้า การซื้อฮีโร่ หรือการซื้อ อี เอ็กซ์ พี Mart ทุกอย่างล้วนต้องใช้ทองทั้งนั้น ในฐานะมันสมองของทีม เป้าหมายของเราคือการหาทอง ทอง ทอง และทอง เอาล่ะ ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องสำคัญที่สุดในเกมกันเถอะ และสิ่งนั้นก็คือ การจัดสรรการเงินของเรายังไงกันล่ะ แต่ละรอบคุณจะหาทองได้จากหลากหลายแหล่ง รางวัลพื้นฐาน ดอกเบี้ย ชนะต่อเนื่อง แพ้ต่อเนื่อง รางวัลชัยชนะ ในช่วงเริ่มต้นของแต่ละรอบ คุณจะได้รับรางวัลพื้นฐาน ห้า ทอง ซึ่งจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ทองทุกด่าน เมื่อถึงด่านที่ สี่ รางวัลพื้นฐานต่อรอบจะเพิ่มเป็น แปด ทอง คุณจะได้รับดอกเบี้ยในช่วงเริ่มต้นของรอบถัดไป โดยทุก สิบ ทองที่คุณออมเอาไว้ จะมอบดอกเบี้ยให้ สอง ทอง สูงสุดรอบละ สี่ ทอง เคล็ดลับระดับเซียน เก็บทองให้ได้อย่างน้อย สิบ ทอง เพื่อรับดอกเบี้ยเต็ม สี่ ทองทุกรอบ ชนะในรอบให้ได้ เพื่อรับรางวัลโบนัสชัยชนะอีก หนึ่ง ทอง ถ้าคุณชนะติดต่อกันหรือแพ้ติดต่อกัน จะได้รับโบนัสทองเพิ่มบวก หนึ่ง ทอง ชนะหรือแพ้ หนึ่งถึงสาม รอบติด ชนะหรือแพ้ สี่ รอบติด และสูงสุดบวก สาม ทอง ชนะหรือแพ้ ห้า รอบติดขึ้นไป สรุปง่ายๆนะ หากคุณได้รับโบนัสทั้งหมดนี้ ก็จะได้ทองสูงสุด สิบห้า ทองเชียวนะ เยอะกว่า สอง เท่าของรางวัลพื้นฐานอีกนะเนี่ย การ์ดโกโก้ และสกิลผู้บัญชาการบางอย่าง ก็สามารถมอบโบนัสทองให้ได้เช่นกัน ไม่ต้องกลัวการใช้ทองนะ เพราะคุณสามารถขายฮีโร่กลับเข้าร้านค้า เพื่อรับทองคืนได้แบบเต็มๆ จัดการเรื่องทองให้เซียน แค่นี้ก็เปลี่ยนจากมือใหม่เป็นมืออาชีพได้ไม่ยากแล้ว